สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ ทางร้านมีงานชุดเดรสผ้าชีฟองสวยๆมาแนะนำกันนะคะสำหรับงานรุ่นนี้นะคะ detail ค่ะจะเป็นงานคอวีแบบนี้เลยนะคะ ตรงช่วงแขนนะคะจะจับจีบย่นนะคะ ให้ดูเป็นงานทรงแขนตุ๊กตาค่ะ คุณลูกค้าค่ะส่วนตรงปลายกระโปรงนะคะ จะแต่งระบาย1ชั้นแบบนี้เลยค่ะ งานด้านหลังนะคะมีเชือกสามารถผูกโบได้ตามสรีระของคุณลูกค้าเลยนะคะ งานรุ่นนี้ใส่สบายมากๆเลยค่ะ ทางร้านเป็นงานที่มีซับในให้อย่างดีนะคะ คุณลูกค้าขาใส่ทำงานก็ได้ใส่ไปเที่ยวก็สวยค่ะสำหรับสีที่ใส่อยู่นะคะ คือสีน้ำตาลดอกเหลืองค่ะ แล้วก็สีครีมดอกเขียวค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถทักสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ